ทำไงลูก จะช่วยทำงานหรือจะช่วยรื้อของนะคะ
โอ้ยยาก็เสียวมือจังเลย
ไม่โดนหรอก
โอ้ย
เอ้า
ใครอะใครตด
ใครตดใครตดใครตดเหม็นวะ
ใครตดอะ ตายแล้วเป็นผู้หญิงนะลูกตาย หลานย่าเป็นผู้หญิงนะ
อึยังเนี่ยอึมั้งยังเนี่ย
แต่วันนี้น่าจะไม่อึนะ
พยายามหาอะไรเกาะอึหรือเปล่า
สงสัย
ก็เอ๋ยก็ไก่ เออก็เอ๋ยก็ไก่ ก็เอ๋ยก็ไก่ โอ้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 จุบจุบ
ไปไหนลูก
จุบกระจก จุบคนในกระจกเหรอ ใครในกระจกอะลูก ไม่เอาเลยปลั๊กไฟเล่นไม่ได้ไม่ได้เลยไม่เอาไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาลูกออกมา ไม่เอา
เอาไปไปไป ไปขึ้นบนกันนะเสร็จแล้วย่าเสร็จแล้ว
ไม่เอา เดี๋ยวมันจะหนีบนิ้วอ่ะลูก
ไปไปไปย่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไปไปไป
อึหรือมั้ง
อึไหมอึไหมอึไหมไป
ไม่รู้อ่ะ
ไปข้างบนไหมอึไหม
ไปหาอะไรเกาะข้างบนนะ
อ๋อไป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 ย่าพาไป โอ้ ปวดอึแล้วปวดอึแล้ว ไปไป
อุ้มอุ้มหนูหน่อยเหรอ
ไป มือเป็นตายาก
<laughs> รู้จักหยอกเลยนะ รู้จักหยอก
หมอข้างบนอะข้างบนเพฮาน หาว
หาวเหรอ
หาว
อ้าวจะง่วงแล้วเหรอ
ไปนู่นไหนไปบนไหน เดี๋ยว อะไรวะ พี่ปูทำอะไร เอ้ยเอะเอะ เอะ อันนี้ของพี่ภูเนี่ย
ขับรถป่ะ ขับรถไหมลูก ขับรถไหม
เขาจะเดิน
อ่ะจะใส่
เดินด้วยไหม ย่าพาเดินไหม เนาะไม่ได้ปะ ย่าพาเดินไหม